สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรการมาร์กหน้าเหมาะกับสาวๆที่เอ่อเป็นคนผิวแห้งนะคะ หน้าชอบลอกเป็นขุย เวลาแต่งหน้าก็ชอบลอกเป็นขุยไม่มีความมั่นใจค่ะ สูตรนี้เหมาะต้อนรับกับหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะมีเจลวัสลีนนะคะ เจลวัสลีนนะคะ เมื่อนำมามาร์กหน้าจะทำให้ผิวนุ่มมากกู้ผิวแห้งไว้ได้ ไวแล้วก็ถูกที่สุดค่ะ เพราะว่าเจลวัสลีนทำให้หน้าเงาในสาวผิวแห้งนะคะ สาวผิวมันอาจจะไม่ชอบค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดการอุดตันจนทำให้หน้าเป็นสิวนะคะ เพราะว่าติ๋งมีวิธีล้างแบบสะอาดมาฝากค่ะ เราก็จะมีเจลวัสลีนนะคะ แล้วก็มีน้ำมะเขือเทศดอยคำค่ะ น้ำมะเขือเทศดอยคำจะใช้แบบมะเขือเทศสดหรือว่าเป็นน้ำมะเขือเทศดอยคำก็ได้นะคะ จะช่วยเรื่องผิวขาวค่ะ แล้วก็มี ดินสอพองนะคะ จะช่วยบำรุงผิวให้สะอาด แล้วก็เนียนนุ่มและยังช่วยกระจัดแล้วก็รักษาสิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เจลวัสลีน ติ๋งใช้ หนึ่งช้อนชาค่ะ แต่ไปละลายกับน้ำอุ่นนะคะ ติ๋งเอาไปละลายกับน้ำอุ่นค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ดินสอพอง หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมะเขือเทศดอยคำ หนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เจลวัสลีนติ๋งนำไป ละลายในน้ำอุ่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปมาร์กหน้ากันเลยนะคะ มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกนะคะ เจลวัสลีนเป็นไขเร็วมากค่ะ ขั้นตอนการล้างนะคะ เราก็จะหยด baby oil ใส่สำลี แล้วก็เช็ดใบหน้าเบาๆนะคะ ให้ เจลวัสลีนหลุดออกไปค่ะ แผ่นสำลีชุบน้ำอุ่นนะคะ เช็ด เช็ดหน้าของเราค่ะ เช็ดเบาๆนะคะ เช็ดเพื่อให้เจลวัสลีนออกเอ่อหมดนะคะ แล้วก็ค่อยล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าตามค่ะ หน้าของเราสะอาดแน่นอนค่ะ ไม่เป็นสิวอุดตันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็น baby oil นะคะ เช็ด baby oil เลยค่ะ อันนี้คือน้ำอุ่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าเราก็จะไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะ ไปลองดูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เหมาะกับหน้าหนาวที่จะมาถึงนะคะ สูตรที่เหมาะกับสาวผิวแห้ง หรือว่าผิวธรรมดาผิวมันก็ใช้ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเราล้างหน้าให้สะอาดนะคะ หน้าเราก็ไม่เกิดสิวแล้วค่ะ ไปลองดูนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ